คนไร้บ้านคือส่วนประกอบหนึ่งของเมืองใหญ่ทั่วโลกไม่เว้นแม้แต่ในทวีปที่มั่งคั่งร่ำรวยอย่างยุโรป วิกฤตเศรษฐกิจในสหภาพยุโรปที่ปะทุขึ้นที่กรีซเมื่อปี 2009 สร้างความยากลำบากและส่งผลกระทบต่อเนื่องมาอีกหลายปี จากกรีซ ไอร์แลนด์ โปรตุเกส ฤดูร้อนปี 2012 ความเสียหายลุกลามมาถึงสเปน ประเทศขนาดเศรษฐกิจอันดับ 4 ของยุโรปทำให้คนตกงานกว่า 5 ล้านคน ความยากจนผลักให้พวกเขาออกมาใช้ชีวิตกินอยู่หลับนอนข้างถนน ปลายแหลมของโบสถ์พุ่งทะยานขึ้นสู่ฟ้า เหมือนมนุษย์จะพยายามเอื้อมไปให้ถึงสวงสวรรค์ รูปร่างไม่สมมาตรและเต็มไปด้วยรายละเอียดอันแพรวพราว ลาซาคราดาฟามิเลีย เพชรยอดมังกุฎแห่งบาร์เซโลนา ผลงานของอันโตนี เกาดี สถาปนิกชาวกาตาลันผู้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักทั่วโลกด้วยผลงานการออกแบบในแนวอาร์ตนูโวที่ได้แรงบันดาลใจจากธรรมชาติ เป็นงานศิลปะอันโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือน สิ่งก่อสร้างจากความคิดแสนบรรเจิดของเกาดีอีกหลายแห่งกระจายอยู่ทั่วเมือง ผสมผสานไปกับความมีชีวิตชีวาของไลฟ์สไตล์สมัยใหม่ เหล่านี้คือสิ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวนับ10 ล้านคนในแต่ละปีให้มาที่นี่ ในย่านกลางเมืองเราเห็นนักท่องเที่ยวกลุ่มเล็กๆยืนรายล้อมไกด์นำเที่ยวคนหนึ่ง เป็นทัวร์ที่เราได้รับการบอกกล่าวว่าต้องมาดูเพราะเป็นการท่องเที่ยวสุดแปลก เราขอเดินปะปนกับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ไปเรื่อยๆ ยิ่งเดินก็ยิ่งแปลกใจ บาร์เซโลนาที่เราหาข้อมูลการท่องเที่ยวมาไม่มีอยู่ในรายการทัวร์นี้ ไม่มีสถาปัตยกรรมงามเด่นแปลกตาของเกาดี ไม่มีพิพิธภัณฑ์ศิลปะ ไม่มีท่าเรือและชายหาดริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอันงดงาม ไกด์พากลุ่มนักท่องเที่ยวเดินซอกแซกเข้าไปตรอกเล็กซอยน้อยและมุมมืดของเมือง บางจุดดูเงียบเหงา หาความสวยงามหรือเพลิดเพลินเจริญใจแทบไม่เจอ ด้วยความสงสัยเราจองทัวร์นี้ในวันถัดมาเพื่อหาคำตอบ
People told me you are guide tour, but you don't look like a typical guide tour.
Yes. No,
Who are you?
I'm not a typical guide tour. I'm a guide tour that used to be a homeless, and I show what it is to be a homeless in Barcelona.
นี่ไม่ใช่ซิตี้ทัวร์พาชมสถานที่สำคัญหรืออาคารบ้านเมืองสวยงาม มันคือทัวร์พาเยี่ยมชมฉากชีวิตคนไร้บ้านในบาร์เซโลนา
But what I show is a different Barcelona. Barcelona is not on the guidebooks. You're not going to find it on the National Geographic. You're not going to find it in the Wikipedia.
Right.
It's a Barcelona I know from being a homeless.
โฉมหน้าของคนไร้บ้านที่นี่อาจไม่เหมือนคนไร้บ้านในเมืองใหญ่ที่เราเห็นหรือคุ้นชิน จำนวนมากเป็นคนหนุ่มที่เฉลียวฉลาดได้รับการศึกษาขั้นสูงแต่ไม่มีงานทำ พวกเขาถูกเรียกขานว่านีนีมาจากคำว่านีเอสตูเดียนีตราบาฮาที่แปลว่าไม่เรียนหนังสือไม่ทำงาน ไกด์ของเราพูดได้3ภาษาเขาทำงานในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งและกำลังเรียนต่อระดับปริญญาเอก แต่บริษัทต้องปิดตัวลงเพราะพิษเศรษฐกิจยูโรโซน โฮเซ่ต้องมานอนข้างถนนและยังชีพด้วยการขอทาน
So you have a college degree?
Yes, I have a degree in English philology.
Huh? Really?
Yes. Ah, that's the thing they put on the social services when I went there. And they made me the interview, and they told me, well, your name, age, do you have any kind of studies? Yes, I have a degree in English philology. You have what? A degree in English philology, you know, university. And what are you doing on the streets if you have a degree? And I was, you know, there is something called crisis. I was out of money. I was without a job. I ended up on the streets. As easy as that. And they were, you are kidding. I told them, no, well, if you want, I can introduce you to the people that slept with me in the ATM. Why? Well, one is a lawyer, the other one is up. So I go on and they were, okay, how many people are you sleeping? 5. How many of you have a degree? 4. And they were,
My God.
it was, yes, you begin to understand.
วิกฤตคราวนั้นพลิกผันชะตาชีวิตของคนมากมาย คนหนุ่มสาวกว่าครึ่งในสเปนต้องกลายเป็นคนว่างงาน หลายคนถูกฟ้องร้องขับไล่ออกจากที่อยู่อาศัย หลายคนไม่มีเงินสำหรับจ่ายค่าเช่าห้องพัก หนทางหนึ่งของการอยู่รอดคือพักอาศัยกับพ่อแม่ แต่บางคนก็ไม่มีพ่อแม่หรือครอบครัวให้พึ่งพิงอีกแล้ว และลงเอยด้วยการใช้ชีวิตข้างถนนในที่สุด
I love them, they love me, but I go my way, they go their way. I went so down because of my failures, I'm going to get out by myself too. So it was a combination of pride and also of knowing that they were not of any use to me.
เจ้าของแนวคิดในการนำเที่ยวดูคนไร้บ้านไม่ใช่ใครแต่เป็นคนที่ต้องเผชิญกับมรสุมและผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจมาก่อน ลิซ่าหญิงสาวชาวอังกฤษเป็นหนึ่งในประชากรยุโรปที่เคลื่อนย้ายจากบ้านเกิดที่เกาะอังกฤษมาทำงานที่บาร์เซโลนา เมื่อบริษัทที่ปรึกษาที่เธอทำงานอยู่ถึงคราวต้องเลิกกิจการด้วยพิษเศรษฐกิจ ลิซ่าก็กลายเป็นคนตกงานเหมือนกับคนทำงานอีกมากมายหลายล้านคนในยุโรป
Came to work for a marketing consultancy, and I was working there until 2012. Then when I was on maternity leave, I have two small children, I was on maternity leave and then I lost my job. Okay, so this was the height of the crisis in Spain, so the height of the economic crisis with very high unemployment levels and very few opportunities for me to find another job.
หลังจากตกงานอยู่ระยะหนึ่งลิซ่าได้ความคิดเรื่องทัวร์จากบ้านเกิดที่อังกฤษซึ่งมีบริษัททัวร์ที่เปิดรับคนไร้บ้านมาทำงาน
So the idea is to say, okay, why don't we take the ever-growing tourism of Barcelona and take a small section of that and make it work to solve the homeless problem. Not all homeless people are sitting underneath a bridge drinking cartons of wine 12 hours a day. There are many people who do, but not everybody's doing that. There are people who are using the public libraries for internet, they're looking for work, okay? They're trying to get back in touch with their family members and friends, because that's also a part of integration. So when we talk about integration, it's not just work integration, it's social integration. Okay, so these are people who've got all ties with everybody. So we're trying to educate, challenge myths,
Okay.
okay, and change attitudes,
Right.
okay?
เธอจัดตั้งบริษัททัวร์เล็กๆขึ้นมาโดยตั้งชื่ออย่างเหมาะเจาะว่า Hidden City Tour ซึ่งนอกจากจะเป็นการสร้างงานให้ตัวเองแล้วยังช่วยสร้างงานให้คนไร้บ้านและเปิดโอกาสให้คนทั่วไปได้สัมผัสและรับรู้เรื่องราวของคนไร้บ้านอีกด้วย
It's very interesting because they're coming from quite a different background. They were teacher, they were
Yeah. Yeah.
even like, working in financial institutions. So
Yeah. So the profile of a homeless person isn't what people often imagine to be, what we maybe had 20 or 30 years ago. So the typical man, maybe in his 60s, with a long beard, sleeping underneath a bridge, drinking every day with no studies. No, no. Okay, not anymore.
not anymore.
These days, the profile is very, very different. Okay,
Right, right.
and the idea of the tours is also to open people's eyes. Okay, so many people have never spoken to a homeless person. So when they do this, like, oh, but you're just a normal person. Well, yes, of course I am a normal person. Of course I don't have two heads, I'm a normal person who, in life's complicated decision tree, made some wrong decisions, had a sprinkling of bad luck, and lives within a society, our society, that is not able or does not want to provide answers.
บริษัททัวร์ที่ตั้งขึ้นมา2ปีกำลังได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ คนที่จองทัวร์คือคนที่สนใจชีวิตและแง่มุมมืดของบาร์เซโลนานอกเหนือจากศิลปะวัฒนธรรมและความสวยงามโฮเซ่พาเราทัวร์เป็นกรณีพิเศษให้เราได้เห็นบาร์เซโลนาในมุมมืดมนที่บรรดาคนไร้บ้านใช้ชีวิตอย่างละเอียดละอออีกครั้ง เราพากันเดินผ่านแผงขายดอกไม้ คาเฟ่เก๋ไก๋ ร้านค้าชื่อดัง เลี้ยวเข้าไปตามซอกเล็กๆ ย่านเก่าแก่โบราณเร้นตัวอยู่หลังความสวยงามและความมีชีวิตชีวา มันเงียบเหงา ทรุดโทรม ไม่มีอะไรน่าดู ไม่มีใครคิดจะเข้ามาเดินเล่น เราเดินตามโฮเซ่ไปดูโรงทานที่เขาเคยฝากท้อง โรงอาบน้ำสำหรับคนไร้บ้าน
The soup kitchen, there you have the
So this one you can take shower, right?
showers. Yes, those are the showers.
So this belong to soup kitchen.
So the soup kitchen, yes, it's part of the soup kitchen.
And then after eating or before eating, you can come here.
Yes, on the evening you can come and get a shower here.
Ah.
รวมถึงย่านที่เป็นซ่องสุมกลุ่มแก๊งอาชญากรรมและยาเสพติด
It was very violent. It was a place drive with crime, with drugs. Here, the less dangerous things, let me tell you the joke I was told once. The less dangerous thing you're going to get in the Raval is that you're going to get killed.
What?
And I remember,
Why you take me here? <laughs>
because this is not longer that place.
อีกด้านของบาร์เซโลนาที่ไร้ความงามแต่ก็เป็นหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์ของเมือง มันคือซ่องโสเภณีเก่าแก่ซึ่งเลิกกิจการไปนานแล้ว ปัจจุบันนี้เป็นพื้นที่ที่กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาเพื่อลบภาพเดิมๆออกไป โปรแกรมทัวร์ที่หาความสวยงามและความสนุกสนานไม่ได้จบลงที่ตู้ ATM ริมถนน
So the homeless sleep inside
Yes,
behind the door.
in some places they can do it. Why? Because they have a roof, they have a gate, they go inside and they are protected.
Because sometimes it's too cold to sleep outside, right?
Yes, for instance, in December, January, February, temperatures go close to be 0 degrees. And then you have the dampness of the city, sorry, of the sea, making it worse. So you can be, for instance, at 0 degrees and you can feel that you are minus 10. And it's quite easy to get frozen if you are living on the street.
เป็นแหล่งกดเงินสดของคนทั่วไป แต่ในยามค่ำคืน ตู้ ATM ที่มีกระจกรอบด้านเป็นหมุดหมายสำคัญที่คนไร้บ้านส่วนใหญ่แย่งชิงกันเสมอๆ เพราะมันช่วยบรรเทาค่ำคืนอันทารุณของฤดูหนาวได้ แม้จะต้องแลกมาด้วยการนอนท่ามกลางคนที่เดินเข้าเข้าออกออกเพื่อกดเงิน และแสงสว่างเจิดจ้าบาดตาของหลอดไฟทั้งคืน จะมีใครที่เข้าใจความรู้สึกของคนไร้บ้านได้ดีเท่ากับคนไร้บ้านด้วยกันเอง วอล์ฟกัง อดีตบุปผาชนคนอิสระหรือฮิปปี้ เคยใช้ชีวิตเร่ร่อนอยู่ข้างถนนเพราะความรักอิสระ
Really, it started in the 70s. I'll be very quick. I was on the street, I was a young hippie, German, looking for truth and religion and everything in India.
So you were homeless yourself?
And so I was myself on the street, and those who took me in was a Christian community. And so I started to live with them. So in those days, I really found a new reason for living, to live.
Okay, to live, right?
แต่ข้างถนนไม่ได้มีแค่ความอิสระเสรี มันยังมีความรุนแรงและยาเสพติด
We were seekers, we were smokers, we looked into religion, and so many of us ended up in bad shape. People died, people got crazy, people had overdoses, and I was a survivor because somebody took me in, and it was a Christian community in New Delhi.
แต่นับว่าเป็นความเข้มแข็งของเขาบวกกับความช่วยเหลือจากโบสถ์คริสต์ทำให้เขาเลิกยาเสพติดได้สำเร็จ เลิกยาได้เขาเปิดร้านขายของมือสองเล็กๆในเมือง เมื่อพอพึ่งพาตัวเองได้เขาเปิดครัวเพื่อส่งต่อความช่วยเหลือไปยังคนไร้บ้านอื่นๆ
So one meal is comprised of bread, carbohydrate, and soup, and yogurt.
Yes.
That is not enough nutrition for one person.
Yeah, well, we try to have a balanced, healthy food for the people. And again, telling them, you are a person and you are my brother. I call them brothers. They are my brothers from the street. And so,
It's very good cost.
yeah, I think so.
Very good.
Everybody of us, could be one day in this situation. We never know.
ครัวนี้ไม่ใช่แค่แจกอาหาร แต่ยังให้สิ่งที่คนไร้บ้านโหยหา นั่นก็คือให้เกียรติและเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ โต๊ะอาหารถูกจัดวางอย่างสะอาดเรียบร้อย มีผ้าปูโต๊ะ จัดจานช้อนอุปกรณ์การกินครบชุดเหมือนโต๊ะกินข้าวที่บ้านหรือตามร้านอาหาร สร้างบรรยากาศให้คนที่เข้ามากินอาหารที่นี่รู้สึกเหมือนเข้ามาขอกินให้น้อยที่สุด อาหารหลักประจำวันคือซุปและขนมปังซึ่งส่วนใหญ่ได้รับบริจาคมาจากร้านอาหารและซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ขายไม่หมด แต่วันนี้เป็นวันพิเศษ เพราะมีปาเอย่าหรือข้าวผัดสเปนอันลือชื่อเสิร์ฟด้วย รถบรรทุกจากร้านอาหารขับมาจอดหน้าร้าน กระทะเหล็กหนักอึ้งข้างในมีปาเอย่าร้อนๆเต็มกระทะเดินทางมาพร้อมรถ ใกล้เวลาอาหาร คนไร้บ้านทยอยเดินมา ขนมปังอบใหม่ๆวางซ้อนพูในตะกร้าวางอยู่บนโต๊ะ
Padre, bendícenos y danos tu paz. Alabado seas. Amén.
Amén.
Por profit, mis hermanos.
Gracias. Gracias.
อากาศปลายปีที่เริ่มเย็นลง ทุกคนดูจะพอใจกับซุปอุ่นๆและขนมปังใหม่ๆ หลังจากอุ่นท้องกับซุปร้อนๆและขนมปัง พวกเขายังได้อิ่มอร่อยกับปาเอย่าหอมฉุยอีกคนละจาน นับเป็นมื้อพิเศษของคนไร้บ้านจริงๆ แคว้นกาตาลุญญาร่ำรวยด้วยขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่1ของสเปนมีบาร์เซโลนาเป็นเมืองหลวงที่สวยงาม ในความงามมีความอัปลักษณ์ในความมั่งคั่งมีความยากจน ข้างถนนและซอกหลืบสกปรกของเมืองมีคนไร้บ้าน ลารัมบาสถนนในย่านการค้าของบาร์เซโลนาขนาบข้างด้วยร้านรวงมากมายคึกคักด้วยผู้คนที่เดินผ่านไปมาทั้งเดินเล่นนั่งเล่นกินดื่มและช้อปปิ้ง ชายหนุ่มหนวดเครารุงรังนั่งอยู่ริมถนนข้างๆเป็นทรัพย์สมบัติทั้งหมดในชีวิตของเขา เป้เดินทางใบใหญ่ อุปกรณ์การนอนที่ประกอบไปด้วยผ้ารองนอนม้วนอยู่กับผ้าแบลงเก็ต ด้านหน้ามีแก้วพลาสติก4ใบวางเรียงราย แต่ละใบระบุชัดเจนถึงวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของความต้องการเงิน มีตั้งแต่เพื่อไปซื้ออาหารไปจนถึงซื้อกัญชา ที่นี่กัญชาเป็นสิ่งถูกกฎหมาย ร้านในเมืองเปิดขายพืชสีเขียวชนิดนี้อย่างเปิดเผยและคนไร้บ้านมากมายก็ปรารถนามัน แม้จะต้องนอนข้างถนนเที่ยวขออาหารและอดมื้อกินมื้อ แต่พวกเขาก็ยังไม่ตัดขาดจากมัน และเมื่อไม่มีเงินก็มีวิธีพลิกแพลงวิธีหากัญชามาสูบกันจนได้ ก้นบุหรี่ผสมกัญชาที่ถูกทิ้งถูกเก็บมารวบรวมกันได้พอประมาณ สองสหายเริ่มลงมือแกะก้นบุหรี่ เขี่ยเศษใบยาสูบและใบกัญชาที่เหลือติดอยู่มารวบรวมเป็นบุหรี่ไส้กัญชามวนใหม่ นอกจากความหิวโหยหนาวเหน็บและสกปรกแล้ว ชีวิตข้างถนนนั้นหนีไม่พ้นความรุนแรงและยาเสพติด ไม่ใช่แค่กัญชาซึ่งที่นี่สามารถเสพได้โดยถูกต้อง แต่ยังมียาเสพติดร้ายแรงและผิดกฎหมายอีกมากมายหลายชนิดที่แพร่หลายอยู่ในทุกซอกทุกมุมของบาร์เซโลนาทั้งเฮโรอีนโคเคนยาบ้าและยาอี และการมีชีวิตอยู่ข้างถนนนั้นใครที่แข็งแกร่งไม่พอก็จะพลัดหลงเข้าไปอยู่ในวงจรอาชญากรรมและยาเสพติดได้อย่างง่ายดาย
I was thinking if I got drunk, this is not going to improve it anyway, so I don't need it. And also I don't want to be dependent on alcohol because I don't have the money. So it was having some kind of common sense still going on. And then I was offered pills for free, of course, first time, always free. It was no, thank you, I don't have any pain. And then cocaine, like that. First wine, then cocaine, and it was, I'm missing something. What is the hidden camera? Which is this is some kind of joke. No, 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 they were doing that. They were not real homeless. They were simply, I suppose, part of their drug business.
มีหนทางที่หลุดจากวงจรนั่นก็คือการออกจากถนนและหางานทำ ลิซาบอกเราว่าตอนนี้มีคนไร้บ้านที่มาสมัครเป็นไกด์ทัวร์แล้ว4คนและแม้จะต้องการคนเพิ่มแต่ก็ทำได้ยากเพราะข้อจำกัดและปัญหาใหญ่ของคนไร้บ้านนั่นคือการใช้ยาเสพติด
The most challenging part of my job is actually finding guides. Okay, it's very, very difficult to find guides. We might have 3,000 people homeless in Barcelona, but I'm asking for a certain profile. I want people who are Clean of alcohol and drug addictions, or at least are in treatment. I need people who are able to work, okay, who are fit, healthy, physically fit, and mentally able to work. I need people who actually want to work, who want to form part of a small team, and also people who speak languages, okay, because we run our tours in English, French, German, and some tours in Spanish, okay. So that's the most difficult part of my job. The most challenging aspect to help people is for them, I think, to want to be helped and to open their horizons.
มีน้อยคนที่สามารถทำตามเงื่อนไขนี้ได้ การเลิกเสพยาไม่ใช่เรื่องง่าย ส่วนการอยู่ในบ้านสงเคราะห์แม้จะมีที่นอนที่กิน แต่ก็ต้องปฏิบัติตามกฎและมีข้อจำกัดหลายอย่าง คนไร้บ้านมากมายจึงโหยหาอิสระในการใช้ชีวิต และยอมแลกศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ด้วยการกินนอนและขอทานอยู่ข้างถนน กรณีของโฮเซ่นั้น 3 ปีกับวิถีทางของคนไร้บ้านกัดกร่อนชีวิตจิตใจเขาจนเกือบจะพ่ายแพ้ แต่เขาไม่ติดยาเสพติดและมีความตั้งใจแรงกล้าที่จะหลุดพ้นจากชีวิตข้างถนนให้ได้
But you have hope in the future.
Yes. If I didn't have hope, I would have died on the streets or in the shelters. When I tried to commit suicide for the first time, I would have managed to be successful. Without hope, I wouldn't be here, I suppose. And actually, I'm too stubborn to give up. I'm too silly to do that. When I see a translator job offer on the internet, I simply send my CV. I don't get any answers, but I try. Perhaps someday I will be lucky.
So still hard to get a job here.
Yes, the crisis is still a bit hard here. It's not as hard as perhaps 2 years ago, but it's still complicated. It's quite hard to go on. We're still suffering from it.
การมา ทำงานเป็นไกด์ให้กับบริษัทท่องเที่ยวของลิซ่า
You have the most
ทำให้ชีวิตของนักศึกษา
expensive, the most...
ปริญญาเอกอย่างโฮเซ่
They have made a small square here.
ค่อยๆคลี่คลายไปสู่ความหวัง
Brought up by my mom to say, okay, I'm going to surrender now. No, I'm too thick.
Don't give up, okay?
No,
Yeah, you need to be here to inspire people.
if I didn't give up when I was on the streets, why I'm going to do that now? But I'm better. So surrender is not an option.
แต่ยังมีคนไร้บ้าน คนที่ถูกเรียกขานว่านีนี ที่แปลว่าไม่เรียนหนังสือไม่ทำงานอีกจำนวนมาก ที่ยังไม่อาจไปให้พ้นจากถนน จะเป็นเพราะไม่มีโอกาส รักเสรี หรือติดอยู่ในวังวนของยาเสพติด
Bye. Have a good day. Not finish your sandwich.